เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ สวัสดีทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ สรุปคืออะไรครับ คือคอนเทนต์ใช่ไหม
คอนเทนต์
การออกมาไลฟ์สดนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่ามีการซื้อขายกันอย่างนั้นอย่างนี้เนาะพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ มันเป็นยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ไม่มีเรื่องการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับนะ มันเป็นยังไงนะครับ
ลงมาตรวจไม่ได้ไม่ได้มาเอาผิดเรื่องซื้อขาย
ครับ ลงมาตรวจแต่ไม่ได้เอาผิดการซื้อขายนะครับนะ
ไม่มีประเด็นซื้อขาย
โอ้ย
นั่นแหละโอ้ยเออ
บักส้นตีน บักควายมึงนะ มันเป็นยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้น มึงขี้โม้ขี้คุยเลยนี่นะ นะใช่ไหม
ไอ้ที่เล่นมาตลอดคือเรื่องซื้อขายนะ อยู่ดีๆพอมาเจ้าหน้าที่มาลงเรื่องตอม่ออะ
ครับผม มันใช่หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงครับ
งงค่ะงง
ไม่ได้ร้องเรื่องซื้อขายนะครับนะ เรื่องตอม่อครับ
ไม่ได้เล่นเจ้าของที่ครับ
ไม่เล่นเจ้าของที่อ้าว การพูดมาโดยตลอดคืออะไรครับ
การเล่นก็เล่นมาทั้งก๊วนอ่ะ
งงเลยครับพี่น้องคืออะไรครับ เล่นทั้งก๊วนไงครับ เห็นไหมครับสค1เรามีจริง
มีค่ะแล้วเอกสารเราไม่ได้เอามาเปิดทั้งหมด
ครับผม
นะคะ เอกสารเราไม่ได้เอามาเปิด
มาเปิดทั้งหมด
ทั้งหมดนะคะ
พี่น้อง FC นะ
ขั้นตอนของเรามันผ่านมาถึงขั้นที่3แล้วนะคะ
ครับผม
ไอ้ส่วนที่บอกว่ามีหมุดนั่นคือขั้นแรก
ขั้นแรกนะครับนะ
ที่มีหมุดมาปักในพื้นที่นั่นคือขั้นแรก และนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งที่จะมาเกี่ยว
กับที่ดินเลยนะ
นะคะ มันเป็นหน้าที่ของที่ดินเนาะณตรงนี้
เห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ก็ว่าเป็นเรื่องของที่ดินไปแล้วใช่ไหมล่ะครับพี่น้อง
ค่ะ
FC เนาะ จริงหรือเปล่าครับใช่หรือไม่นะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะ นะครับ สิ่งที่เราทำไปนะครับ พี่น้อง FC มันเราเดินหลายก้าวแล้วไงครับ พี่น้อง FC นะ เราเดินหลายก้าวแล้วครับ เราไปหลายก้าวแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะนะครับนะ เราเดินไปไกลกว่าที่มันคิดแล้วนะครับเนาะในเรื่องของเราน่ะนะ
มันแพ้กัน
พี่น้อง FC นะ
ค่ะ ในส่วนเอกสารเราไม่ได้เอามาเปิดทั้งหมด
เราไม่ได้เปิดทั้งหมดนะ
ค่ะ ยัง
เราก็มาโชว์แค่สค1นะครับ
ค่ะ เราเอามาโชว์ เปลี่ยนเก้าอี้ได้ไหม <laughs> ตกใจแทนเนี่ย
อยู่ในสารระบบนะครับ มันมีจริง
ค่ะ อันนี้วันนี้เรามาโชว์แค่สค1เนาะ
ก็หลายคนอยากรู้นะครับ หลายคนอยากเห็นเนาะวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับเนาะก็มีคนบางตัวนะครับ พี่น้อง FC นะ
คนบางตัว คืออหย่าง
ครึ่งคนครึ่งสัตว์ไงครับ ดูแต่หัวก็รู้
ค่ะ
ดูแต่หัวก็รู้นะครับ ว่ามาสังเกตการณ์บนรถ มึงกลัวอะไรนะครับ
ทำไมไม่ลงมา
มึงกลัวส้นตีนอะไร มึงทำไมมึงไม่ลงมาฮะ
อืม
มึงมาสังเกตการณ์อะไรวะนะใช่ไหมขอบพระคุณมากนะครับคนดู 1,000 กว่าท่านนะครับนะ เอากดไลค์มันเท่ากันกดไลค์ 480 ท่าน
เออ อีก600-700คืออหย่างวะ
อีก 600-700คืออะไรครับ นะ
<laughs>
กดไลค์ให้ด้วย
อ๋อสำหรับคนหัวงอกๆหัวงอกๆตัวลายๆนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาไม่ได้ร้องเรื่องในการซื้อขายไม่เกี่ยวกับเนี่ยเขาร้องในเรื่องของความเสียหายกับทางผู้เสียหายคือป่าไม้ในเรื่องของคำพิพากษานะคะที่มันออกไปแล้วแต่ว่าเราทำไม่เรียบร้อยในตรงนั้น
ครับผม
นะคะก็ทางป่าไม้เขาแจ้งแล้วนะคะว่าจะมีการ ยื่นเรื่องมาถึงอัยการแล้วก็ค่อยทำเรื่องบังคับคดีมาเราก็รอแค่เขาเรียกว่ารอแค่มีคำสั่งเนาะมีคำสั่งมาหรือไม่งั้นก็
ครับผม
ไม่แน่นะคะไม่แน่ในคราวนี้อาจจะมีการ เขาเรียกเดินหน้า นะคะ
ครับผม
มีการเดินหน้าของ
เพราะอะไรมัน
ทางจำเลยนะคะ
หลักฐานเราพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะ
ก็อาจจะมีการรื้อหรืออะไรนะคะเดี๋ยวต้อง
หรืออาจจะมีการรื้อคดี
คุยกันก่อนนะคะอันนี้เรายังตัดสินใจแทนไม่ได้เนาะ
นะครับพี่น้อง FC นะ แล้วก็มันเราไม่ได้ใช่เจ้าของเรื่องนะครับพี่น้อง FC นะ
ในส่วนนี้ ค่ะ แต่ก็ได้ยินแว่วมาอยู่นะคะว่าจะมีการทำเรื่อง
เรา ครับผม ไม่ทำก็ไม่ได้แหละครับพี่น้อง FC นะมัน
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะในเรื่องของการรื้อตอม่อนี่มันไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลคือถ้าสมมุติว่าจำเลยไม่ทำทางป่าไม้ก็หมายถึงทางบังคับคดีเขาก็จะต้องทำเองแล้วก็มาเรียกค่าเสียหายไอ้ตรงนั้นมันก็จะง่ายง่ายขึ้นแต่
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่าเสียหายอาจจะแพงแพงมากกว่าที่เราทำเนาะถ้าสมมุติว่า
ครับผม ครับผม
เรายังไม่ได้พี่เอาน้ำเปล่า <laughs> ทางผู้เสียหาย มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ บังคับคดีอ่ะ
ครับผม
ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรให้กังวล
แล้วก็มัน
มันไม่ได้จะต้อง
มีสองช้อยด้วยซ้ำ
เออ ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาขุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ มันมีสอง
น้องพี่ขอ
ช้อยนะครับ
มีสอง choice ค่ะเหมือนอย่างที่ท่านไปดูในคลิป
ไฟหน่อยลูก จะคุยหน่อย
ครับผม
นะคะท่านทนายได้อธิบายไว้
ครับและอีกช้อยหนึ่งเราก็
ครบถ้วนแล้ว
ทำเรื่องอะไรเนาะ
ทำเรื่อง รื้อ
หรือแล้วก็พักก่อน
รื้อแล้วขอเขาเรียกว่าขอ
ขอ เราก็พูดไม่ถูกเนาะ
เขาใส่ภาษาว่าจังไหนวะ
ไหวพอเรากินยาป่ะ
อ่า
ขอกับ ทางด้าน
อืม
บังคับคดี นะ
ขอยื่นเรื่องไว้ก่อนว่ายังจะไม่รื้อกำลังจะดำเนินการในเรื่องของค่ะ หมายถึงรื้อตมนะเออยังจะไม่รื้อตมแต่ว่า
ครับผม
กำลังจะดำเนินการในเรื่องของรื้อคดีอยู่อะไรประมาณนี้
ครับผมนะ
หมายถึงอะไรวะเขาว่าภาษาอหย่างเขาว่าจังไหนเหรอ
แล้วก็นี่
รักษา สงอะไรวะ
เราก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟ้า
FC
เหมือนกับว่าขอรักษาสิทธิ์ไว้ก่อนอีหยังจังซี่น่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ มื้อนี้เขามีคน ประมาณเนี้ยคุณโนตุ คือจะขอ
ที่
ออกมาพูดแล้วใช่ไหม
ครับผมนะ ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง FC แล้วแต่เนาะ มันก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อ่านเกมกันหมดแล้ว เพราะว่ามันจะมีแค่เรื่องนี้ที่เล่นได้ในที่ตรงนั้นนะคะ
ครับผม
ในช่วงระยะเวลาที่เรารอโฉนด มันก็จะมีแค่นี้
ครับถ้าจบตรงนั้นมันก็จบครับพี่น้อง FC
ค่ะ คุ้มครองสิทธิ์ โอ้ย คุณสวย ขอบคุณค่ะ นะ คอยสิเว้าจังซี่ล่ะ ขอคุ้มครองสิทธิ์นี่แหละ
ครับ คุ้มครอง
ใช่ พี่ <laughs> เจ้าพิมพ์ศักดิ์
คุ้มครองชั่วคราว นี่แหละนะ ใช่นะ มันจะเป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ
มากนะครับเนาะ PNK นะครับ ขอบพระคุณมาก
พี่หนูแดงนะคะ
พี่
ค่าน้ำ
นะ
วันนี้นะคะ
วันนี้ก็มันเล่นอะไรไม่ได้หรอกครับ นอกจากตรงนี้ไงครับ
ใช่ ไม่ ตอนแรกเล่นใหญ่ เล่นเกินเบอร์
เล่นเกินเบอร์
เล่นเกินเบอร์ในเรื่องของการจะมาเอาผิดในเรื่องการซื้อขาย นะ เราก็เตรียมในเรื่องของเอกสารที่จะชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่าง
เตรียมทุกสิ่งไว้หมด
ค่ะ เพราะว่าในส่วนนั้นเขาร้องนายประดิษฐ์นะคะ
ครับผม
ในส่วนนั้นนะคะ
แล้วก็เอกสาร สค. ก็มีฝั่งทนายทางเราเนาะออกมาชี้แจง
ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ฟังนะครับ วันนี้เนาะ
อันที่จริง
เรามีตรงนี้
อันที่จริง ตรงนี้ หลักฐานเรายังมีมากกว่านี้ แต่เราไม่ได้มาเปิดเผยหมดนะคะ
ครับ เราไม่
ในส่วนที่การดำเนินการกับที่ดินเนาะ
อันนี้แค่ขี้เล็บนะครับ
อันนี้เราแค่เอาออกมาในเรื่องของ สค 1 มีอยู่จริง
ครับผม
ค่ะ เอามาให้ FC
เก่าแค่ไหนครับ จนเป็นสีน้ำตาลครับ
คือตอนที่เราไปขอคัด เจ้าหน้าที่ไม่ให้เราจับเลยค่ะ
ครับ มันผุ
มันผุค่ะ คือเขาจะสแกนเองมาให้เราอ่ะ
ครับผม นะ
คือเก่ามาก คือแบบ ถ้าเราจับเราอะไรเนี่ยมันอาจจะเสียหายนะคะ ในส่วนนี้
อ้าว เรื่องการซื้อขายทำไมไม่
ทำไมไปเรื่องตอม่อ
อันนี้ไม่รู้ครับพี่น้อง FC
นั่นแหละ ตอนนี้นะก็คือสิ่งที่เล่นมาตลอดระยะเวลา 2 ปี 3 ปีที่บอกว่าจะมา มีคนแก่จะติดคุกตอนแก่
นี่ไงครับ
นู่นนี่นั่นน่ะ คืออะไรคะ วันนี้ทำไมมาเล่นแค่ตอม่อ
เตรียมเครื่องออกซิเจนไว้รอไงครับพี่น้อง FC
จะมีคนติดคุกคิวคุกตอนแก่ ค่ะ พวกมึงจะไม่มีที่ซุกหัวนอนคืออะไรคะ
นี่ไงครับ แล้วมันหมายความอะไร คอนเทนต์
คอนเทนต์ใช่ไหมเนาะ
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ แต่ไม่รู้นะครับ
แม่นพี่อรัน ข้อยกระสูนแฮง
แต่วันนี้นะครับ สังเกตการณ์บนรถนะครับ วันนี้นะ ไม่ลงมานะครับนะ กลัวอะไรครับ คุณกลัวอะไรครับ
ตอนนี้น่ะเล่น
ฮะ
เรื่อง
มันไม่ได้มา มันกลับไปก่อนเลย
ตอนนี้เล่นเรื่องเงินแล้วค่ะ
เล่นเรื่องอะไรครับ
แก้หน้าตัวเองค่ะ ออกมาตอบคำถามกันว่าเรื่องการซื้อขายมันอยู่ไหน
จะไปเดือดร้อนอะไรกับเจ้าหน้าที่ เขาเป็นอะไร ถ้าเขาจะร้อง เขาจะฟ้องก็เรื่องของเขา
เออ ไม่ไปเดือดไปหรอก อ้าว ก็ดึงลากให้เป็นคดีความค่ะ
ดึงอยากให้เป็นคดีความ จะได้เงินส่วนต่างกับ FC จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะ ตอนนี้ก็ดึงอีหยวกเน่าเข้ามาในเรื่องนี้ โอ้ย
พี่เอาน้ำเปล่า
นะ
ไม่เอาโค้ก
ตอนนี้ก็ดึงอีหยวกเน่าเข้ามาในเรื่องนี้นะครับนะ จะพาบิน จะพาขึ้นเครื่อง
เจ้าเลย
เดินทางไปนะครับ
เวียนหัวเหนื่อย
มันเป็นยังไงครับพี่น้อง FC พี่น้องลองคิดดู แผนการเดิมๆครับนะ
พูดทีละคนนะคะคุณแกนป้า ยามอยู่นำกันสิเป็นจังซี่ล่ะ
แผนการเก่าๆไงครับ ที่เคยทำแดก เคยทำมาหาแดก เคยทำมาหากินไงครับ พี่น้อง FC นะ